เราต้องใส่แมสเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
เรามาเที่ยวที่ร้านคาเฟ่ Chocolate Ville นะ เป็นร้านอาหารนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
มีสวีทเกมด้วยนะ
จริงหรือเปล่า สวีทสวีทเกมหรือเปล่า
นั่นไงน่ะ
ไหน
นู่น
พาไปดูซิ
ไป
อ่าไปนี้ก่อนไปนี้ก่อนไปดูทีละอันมีคนดูไหมเอ่ย สวยไหมครับ สวยไหมสวยงามนี่ Chocolate Ville แถวเกษตรนวมินทร์รามอินทรานะครับนี่สวยงามมากนี่มาถ่ายรูปเข้าฟรีนะครับ เข้าฟรี เป็นโซนร้านอาหารดูครับมีน้ำพุสวย บรรยากาศกว้างขวางครับมีตัวนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เห็นไอโฟนบอกว่าตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวีทเกม
สวีทเกม
เล่นเลยไม่ตาย
สวีทเกมที่ว่าเดินเดินไปแล้วใช่ไหมก็ นี่เกมปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
เขาเดินไป A E I O U
เอาใหม่เอาใหม่ A E
สมมติป้าป้าจะบอกนะ สมมติโฟนเล่นนะนี่นะป้าจะเป็นตัวตัวคนพูดให้นะ
โอเค
นี่ A E I O U A E I O U A E I O U ตายโฟนโดนยิงตายเลย นี่มันดูตัวนี้ครับนี่
อันนี้มันผสมกับหมีแล้ว
อ๋อเป็นหมีแล้วเหรอ
กลายเป็น A เกมสวีทเกมหมี
อืมเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับนี่โอ้ครับ
นู่นมีแผนที่ด้วย
มีแผนที่ใช่ไหมครับโอ้สวัสดีห้าพันคนครับ
ฮะห้าพันคนแล้วเหรอ
นี่มี มาทำคลิปมาเที่ยวที่ Chocolate Ville ครับนี่สวยงามนี่เราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะครับ สวยงามครับ นี่ตึกข้างนอกสวยปุ๊บนี่นะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน อยู่แถว มาได้ครับ เข้าฟรี เข้าฟรี เออ เจอมาดูทางนี้ครับ
ไม่ใช่น้ำหนักดีกว่า
นี่ครับ เข้าฟรีมาเที่ยวได้นะ ช็อกโกแลตวิลล์ แถวเกษตรนวมินทร์รามอินทราครับ ลองมาดู search หาว่า ช็อกโกแลตวิลล์นะครับ
ช็อกโกแลตวิว
ใช่
ช็อกโกแลตเอาไว้กินหรือเปล่า
ใช่
ช็อกโกแลต
ที่ถ่ายรูปเยอะมากๆ
สามสิบเอ็ด
สวย สวยเหมือนที่ต่างประเทศเลยนี่
มีผีไส้มีมี
ช่วงนี้ประเทศเปิดแล้วครับ มาได้คนก็ใส่แมสรู้จักป้องกันล้างมือบ่อยๆ
มี
ไม่ต้องห่วงครับ
มี มีโครงกระดูกตัวขาดด้วย
นี่มีเรือด้วยมีเรือ
ที่ขับเรือ
นี่สวยงามมากครับ นี่ นี่ครับ น้ำเป็นสีฟ้าเลยครับ นี่ มีตัวอะไรนะโฟน นี่เขาเรียกว่าอะไร
เป็ด
เป็ด เป็ด มีเป็ดด้วย นี่มีเป็ด นี่ เป็ด โฟนมาทางนี้ครับ ไปลองลื่นมา
มีตั้งห้าสิบหก
ลองลื่นอย่าเดินอย่าวิ่ง ดูดูบรรยากาศ เหมือนเมืองนอกเลยครับ นี่ร่มรื่น มีทุกธีมครับ นี่ฮาโลวีน ฮาโลวีน เพิ่ง
สีแขนขาดด้วย
ฮาโลวีนใหม่ๆเลยครับ ฮาโลวีน เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากัน นี่ครับ เรือดูด้านนี้นะครับ ถ่ายกว้างๆนี่สวยมากเลยนะเนี่ย นี่ เก๋มากนะครับ ดู มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ นี่ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันนี่ รถคันเบลเลอร์เลยครับ รถผีไหม ใช่รถผีไหม
นี่รถผี
ใช่ นี่
อุ้ยตัวอะไรน่ะ
กระดูกกระดูก
อืม
ตกแต่งสวยเห็นไหมเนี่ยธีมฮาโลวีนเลยครับ
ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่คือตัวอะไร
อันนี้น่าจะเป็นอะไรดีอ่ะ <laughs>
คุณแม่และซีรีส์อีวิลโฟที่มัน
ใช่
บินน่ะ
อันนี้โครงกระดูกทำอะไรกันอยู่เนี่ย
น่ะ
กินเหล้าเหรอครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปดู
เป็นผีแต่ก็ยังเหมือนคน
ใช่กลางคืนนี่ เปิดบ่ายสามนะครับ เปิด เปิดสิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงเย็นนะครับ จนถึงดึกๆเลยอ่ะ อย่ามาเช้านะ มาเช้าเขายังไม่เปิด เปิดสามโมงเย็นนะเปิดสามโมงเย็น
ร้อน
นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำตกกันน้ำตก
ได้
นี่ มุมนี้นะเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ เหมือนที่สวิตสวิตเลยอ่ะ สวิตเนี่ย สวยไหมครับ นี่